บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงค่ะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์ก่อนคุณครูหญิงก็ได้สอนในเรื่องของคำนามไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการสอบนะคะ ในเรื่องของคำนามนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะในบทที่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนมาเปิดบทที่สิบเอ็ดนะคะ ส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ ในบทที่สิบเอ็ดนะคะ บทนี้ชี้ให้เห็นมารยาทเด่นการรับทาน ภูมิหลังจากต่างบ้าน ส่งสัญญาณความเป็นมา เรียนรู้สรรพนามที่ใช้ยามสนทนา จดหมายหรือใบลา เขียนส่งมาให้คุณครู เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปนะคะ เราไปดูหน้าต่อไป ต่อไปนะคะ สี่สิบห้าทับสามนะคะ ซอยปลูกไมตรี ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สวัสดีเพื่อนรัก สวัสดีเพื่อนรัก คิดถึง คิดถึงนัดและเพื่อนๆทุกคนมาก ผมเข้ากรุงเทพมาเกือบเดือนแล้ว เพิ่งจะมีเวลาว่างเขียนจดหมายส่งข่าวถึงเพื่อนๆ พอจะเริ่มลงมือเขียน กระดาษก็ไม่มี ต้องใช้เวลาหาอีก คนที่นี่ไม่นิยมเขียนจดหมาย เขาใช้แต่โทรศัพท์ ที่นิยมมากคือโทรศัพท์มือถือ นัดเชื่อไหม แต่ละวันผมมีเรื่องยุ่งๆอยู่สองเรื่องคือเรื่องเที่ยวกับเรื่องกิน เรื่องเที่ยวผมค่อยกลับไปเล่า เพราะอยากให้ดูรูปด้วย แต่ผมอยากเล่าเรื่องกินมากกว่า ผมอยู่ที่บ้านไม่ค่อยรู้สึกว่ามีอะไรที่เป็นพิธีรีตรอง แต่พอมาอยู่ที่นี่ อะไรก็ต้องระวังไปหมด คุณย่าบอกว่าการดูคนว่าได้รับการอบรมสั่งสอนดีหรือไม่ให้ดูกันที่มารยาทในการรับประทาน ก็ตัดสินได้เลยว่าเรามาจากครอบครัวแบบไหน เออ ฟังแล้วผมกินอะไรไม่อร่อยเลย มื้อแรกที่บ้านคุณย่า จานอาหารถ้วยน้ำพริก น้ำปลา จะมีช้อนสำหรับตักเฉพาะอาหารชนิดนั้นๆ วางไว้ในจานหรือถ้วย ไม่ใช่ปะ ไม่ใช้ปะปนกัน ไม่ใช่ช้อนที่กินข้าว ของตนเองไปตักกับข้าว ต้องใช้ช้อนกลางเท่านั้น ผมเองบางทีก็เผลอไปบ้าง แต่คุณย่าไม่ดุนะ เพียงแต่บอกว่าถ้าทุกคนใช้ช้อนที่ตนเองตักข้าว เจ็ดนะคะ เข้าปาก แล้วไปตักกับข้าว ตักน้ำแกง คนอื่นที่กินร่วมด้วยก็อาจได้รับเชื้อโรค แต่ถ้าเราป้องกันโดยใช้ช้อนกลาง คนที่กินด้วยกันก็กินอย่างสบายใจ ไม่รู้สึกรังเกียจ คำพูดของคุณย่าทำให้ผมคิดถึงตอนที่เรากินข้าวด้วยกันที่โรงเรียน เราไม่มีช้อนกลาง แต่จะใช้ช้อนของตัวเอง ตักกับข้าวของคนนั้น คนนี้ บางที กินด้วยช้อนของเพื่อน บางคนจะเลียช้อนของตนเองให้เกลี้ยง ก่อนที่จะตักกับข้าวจานอื่นๆ มิน่าล่ะ พอใครคนใดคนหนึ่งไม่สบาย คนอื่นๆก็เป็นติดต่อกัน นัดเห็นด้วยกับผมไหม มีอยู่วันหนึ่งคุณอาพาไปเที่ยวทะเล พักที่โรงแรมสองคืน มื้อเช้าที่โรงแรมมีทั้งอาหารฝรั่งและอาหารไทย ผมเลือกอาหารฝรั่ง นานๆจะได้มีโอกาสกินสักครั้ง ผมชอบขนมปังทาแยมอยู่แล้ว ผมจัดแจงทาเนยบนขนมปังและทาทับด้วยแยมสีแดง แล้วผมก็หย่อนลงไปในเครื่องปิ้งขนมปังทันที สักพัก เดี๋ยวควันขึ้นโขมงเจ้าหน้าที่รีบวิ่งมาดู แล้วดึงปลั๊กออกทันที คุณอาวิ่งหน้าตื่นเข้ามา ผมตาม ผมทำขายหน้าอีกแล้ว คุณอาบอกว่าปกติ เขาต้องปิ้งขนมปังให้กรอบ เอาออกจากเครื่องปิ้งก่อน แล้วจึงทาเนยและแยมทีหลัง แต่พอทำอย่างผม เครื่องปิ้งจึงมีควันขึ้นโขมง สกปรกไปหมด เคราะห์ดีที่ เขาเห็นผมเป็นเด็กที่เชยสุดๆ เขาเลยให้อภัย มิฉะนั้นคงต้องจ่ายเงินค่าเสียหายแน่ อ่าหน้าหนึ่งร้อยสามห้าสามแปดนะคะ ยังยังไม่ความเชยของผมมื้อเย็น คุณอาพาไปกินแบบบุฟเฟ่ต์ตักอาหารได้ตามใจชอบ กินเท่าไหร่ไม่ว่า เขาคิดราคาอาหารเป็นรายหัวอยู่แล้ว ผมตาลายเลย มันน่ากินไปหมดทุกอย่าง อยากได้กะละมัง ไปตักอาหารให้จุใจ ตังกุ้งหอยปูปลา โอ้โห น้ำลายหก คุณอาคงจะอ่านใจของผมออก รีบกระตุกแขนผมแล้วกระซิบบอกว่าตักเท่าที่พอกินนะ ไม่พอค่อยไปเติม ถ้าตักมาเยอะกินไม่หมดอายเขา กะละมังหายแวบไปเลย มีแต่จานใบเล็กๆอยู่ตรงหน้า ผมเดินตักอาหารนับสิบรอบ จริงอย่างที่คุณอาว่า การตักน้อยๆก็เหมือนการชิม ถ้าอร่อยก็ไปเติม ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีก รับรองได้ว่าพวกเพื่อนๆคงไม่เคยไปงานเลี้ยงแบบค็อกเทล ซึ่งเขาเรียกกันเล่นๆว่าอ่างไก่เป็นแน่ ผมเองก็เพิ่งไปครั้งแรก คุณลุงคุณป้าพาไปงานแต่งลูกของเพื่อนของคุณลุง นัทเชื่อไหมงานนี้ต้องยืนกินอย่างเดียวมีเก้าอี้บ้าง แต่ไม่มาก จัดไว้เฉพาะแขกพิเศษและผู้สูงอายุเท่านั้น อาหารก็ทำแบบ ทำเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับจะจิ้มใส่จาน แล้วมายืนกินไปคุยไปเป็นกลุ่ม ไม่ควร ยืนกินที่โต๊ะวางอาหาร เพราะจะได้มีที่ว่างให้คนอื่นเวียนเข้ามาหยิบอาหารบ้าง คุณป้าบอกว่าการยืนกินแบบนี้เป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง ผู้ที่มาในงานจะต้องแต่งตัว
สวยงามเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพ การที่เขาไม่จัดที่นั่งสำหรับทุกคน ก็เพื่อให้แขกได้มีโอกาสเดินไปพูดคุยกับคนอื่นๆ ผมไม่รู้จักใครเลย ได้แต่เดินตามคุณป้าจนขาแข็งไปหมด วันต่อมาคุณยายและคุณน้าพาผมไปงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนที่บ้าน เพื่อนคุณยายเขาเสิร์ฟอาหารทีละจาน ขณะกำลังรออาหาร ผมเลยทำหน้าที่บริกร ช่วยบริการน้ำให้ผู้ร่วมโต๊ะทั้งสิบคนของแค่ของแค่นี้เด็กๆก็ทำได้ ไม่ต้องให้ใครบอก ผมเรียนรู้ประโยชน์ของการใช้ช้อนกลางแล้วเมื่อเขาเสิร์ฟอาหารที่ไม่ใช้ช้อนกลาง ผมก็ขอบริกรให้นำช้อนกลางมาให้ เมื่อคุณน้าของผมจะใช้ตะเกียบคีบอาหารให้คนอื่น คุณน้าบอกผมว่าการใช้โคนตะเกียบก็เหมือนการใช้ช้อนกลาง เพราะเป็นด้านที่ไม่ผ่านเข้าปาก ผมเลยทำตาม จะคีบแง่ขึ้นให้คุณป้าคนหนึ่ง เออ ผมพลาดอีกจนได้ มันตกก่อนมันตกก่อนถึงจะจะถึงจาน กระเด็นลงไปในถ้วยน้ำจิ้ม ถึงแม้แห่ขึ้นจะตก แต่ผมกลับได้ขึ้นแท่น เพราะผู้ใหญ่ที่ร่วมโต๊ะพากันชม เสียจนผมอาย คุณยายกับคุณน้าบานเลย เพราะมีหลานที่น่ารักอย่างผม เบื่อหรือยัง ผมเขียนมาเสียเสียยาวเลย อย่าลืมให้พวกเราอ่านจดหมายฉบับนี้ บอกเพื่อนๆด้วยว่า ผมคิดถึงทุกคน แล้วพบกันเดือนหน้า รักและคิดถึงพบ วันนี้นะคะ คุณหญิงก็ให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านนะคะ ในหน้าในบทที่สิบเอ็ดนะคะ ในเรื่องของส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ ให้นักเรียนอ่านในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหก จนถึงหน้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ อ้าววันนี้คุณครูหญิงไม่มีการบ้านนะคะ แต่พรุ่งนี้เรามีสอบกันในเรื่องของคำนามนะคะ อย่าลืมไปฝึกอ่านในเรื่องของคำนาม และฝึกอ่านในเรื่องของส่งข่าวเล่าเรื่องด้วยนะคะ วันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาให้สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์